สบายดี สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง และก็ FC เบิดสุผู้สุคนเด้อจ้า ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเข่งล้าสาวลาวเนาะพ่อแม่พี่น้อง ก็มาพบพ้อกับสาวเข่งกับบรรยากาศสีสวยๆ ในจักหน่อยเนาะพ่อแม่พี่น้อง วานนี้สาวเข่งบ่ได้ลงคลิป สาวเข่งก็ขอโทษขออภัยนำ FC หลายๆ เด้อ มื้อนี้เนาะสาวเข่งก็สิมาออกแฮงงานพี่น้อง กะหนาวหลายมื้อแล้วเนาะ เดี๋ยวเฮาก็สิมาออกแฮงงานนั่น สู้กับลมหนาวเนาะพ่อแม่พี่น้อง ถ้าเฮาเฮ็ดเวียกแข่งแดดเนาะพี่น้อง หรือว่าตากแดดหั้นแหละเนาะ เฮาก็สิบ่ฮ้อนดอกพี่น้อง เพราะว่าอากาศโคตรหนาวเลยเนาะ 14-15 องศาเนาะ มื้อนี้สาวเข่งก็สิไปขุดขุมเนาะพี่น้อง อันเฮ็ดฮั้วอยู่หลังบ้านเนาะพ่อแม่พี่น้อง เพราะว่าตอนนั้นสาวเข่งเคยถ่ายคลิปไปแล้วเรื่องตัดกอไผ่เนาะพ่อแม่พี่น้อง ตอนนี้เฮาก็ตัดสำเร็จแล้วเนาะพ่อแม่พี่น้อง ก็จูด เอาไฟจูดก็จูดยังบ่ทันเบิดดอกพี่น้อง แต่ว่าเฮาสิไปขุดขุมเฮ็ดฮั้วเนาะ เพราะว่าแบ้มันเข้ามากินนั่น ทั้งแบ้ทั้งงัวแหละพี่น้อง มันเข้ามากินนั่น กกกล้วย อันกอไผ่อิหยังหั้นเนาะพี่น้อง แล้วก็เข้ามาเหยียบแถวหลังเฮือนนั่นแหละเนาะ ทั้งงัวทั้งแบ้อิหยังมีเบิดพี่น้อง เพราะว่าฮั้วเฮายังบ่แล้วเนาะ มื้อนี้สาวเข่งก็เลยสิไปขุดขุมไว้เนาะพ่อแม่พี่น้อง ตอนนี้แม่สาวเข่งแล้วก็ยายแล้วก็น้องชายเพิ่นกำลังเฮ็ดอยู่เนาะ สาวเข่งก็สิพาพ่อแม่พี่น้องไปเบิ่งเนาะพี่น้อง ก็ก่อนสิไปเบิ่งคลิปนี้ก็อย่าลืมกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้สาวเข่งแหน่เด้อพ่อแม่พี่น้อง กดไลค์กดแชร์เนาะ ให้สาวเข่งฮอด 1,000 ซับไวๆ เด้อพ่อแม่พี่น้อง นี่เฮาก็ไปเบิ่งกันเลยเนาะ แหละพี่น้อง ตอนนี้เฮาก็เอากอบงออกแล้วหลายมื้อแล้วเนาะ เฮาก็ได้จูดพี่น้อง จูดก็บ่กล้าจูดหลายเนาะ เพราะว่ามันลมพี่น้อง อากาศหนาวหลายมื้อแล้วเนาะ แปนคักปานหยังพี่น้อง แนมไปทางใดก็เห็นเนาะ แต่ก่อนนั้นมืดมืด มีกอบงกอไหลสามกอนี่ออกไปแล้วคือว่าแปนพี่น้อง หวีกล้วยก็ได้ เครือกล้วยซะบัดใหญ่แหละพี่น้อง มีแต่เครือใหญ่ๆ นี่ อันนี้ก็แม่สาวเข่งเนาะ โอ้ เก่งอะไร <laughs> นี่พี่น้อง เฮาก็สิขุดขุมฝังฮั้วเนาะพี่น้อง เฮาก็ได้เอาเสือก อัน เสือกเขาเอิ้นอีหยังวะ เหน่งแล้วเนาะพี่น้อง ความซื่อของฮั้วแหละเนาะ มันก็บ่อยากซื่อปานใดดอกพี่น้อง ตามเขตตามแดนเฮาแหละเนาะ เอาเสือกตำสาดให้ผู้ ยายก็เป็นบุก บุกเป็นบุกพี่น้อง หน่อไม้เกิดกับแบ้กิน บ่ทันแบ้พี่น้อง เฮาก็สิมาขุดขุมกันเลยเนาะพ่อแม่พี่น้อง ตอนนี้แม่สาวเข่งเพิ่นก็ขุดแล้วก็ฝังเลยเนาะพี่น้อง นี่ก็ไหลกระป่งเนาะพี่น้อง แต่ว่าหน่อไม้ไหลป่ง แต่ว่าบ่ทันแบ้ เจ้าบ่ได้กินคือเก่าพี่น้อง เดี๋ยวสาวเข่งก็สิมาขุดขุมกันเลยเนาะพ่อแม่พี่น้อง แข่งแดดก็บ่ได้ฮ้อนดอกพี่น้อง เพราะว่าอากาศมันหนาวหนาวเนาะ ลมก็ลม
เช้านอนแล้วไปนอนปะ นอนปะ
ขุดอยู่นี่เลยเนาะพี่น้อง
ไหนบัว
ไหนมันขุดบ่ได้เลย
แม่ก็ขุด
เนาะ
เออ ไกลโพด
เออ ก็เพื่อหลายคน ออกแฮงงานมื้อนี้
ค่ะ ทางในพู้น
เห็นว่าเทียม ขุดก็ยากยากพี่น้อง เพราะว่ามันคาฮากกอหน่อไม้ไร่นี่แหละเนาะ ลมแฮงอีหลี เฮาก็ขุดได้เลิกเติบเลยพี่น้อง แต่ว่าเฮาพอก็เอิ้นดินเหนียวๆหั้นนะพี่น้อง บ้านสาวเข่งเอิ้นดินดาก เสียมน้อย
นาง โอ้ย กวาดตีนด้วยไว้ กวาดเสียงอันนี้
เหนียวได้จะเม็ดเลย
จะได้
มา โอ้ <laughs> เสียมหล่อน โอ้ย เสียมก็ได้ บ่มาตรฐานเลย เฮาก็สิขุดเลิกเติบเนาะพี่น้อง เพื่อความอยู่ทนของฮั้วเฮาแหละเนาะ คันเฮาขุดมันบ่เลิก มันสิเพไวพี่น้อง ได้ขุมหนึ่งแล้วเนาะพี่น้อง เฮาก็สิมาขุดขุมที่สองเนาะ ยังคายังหัน เออ โอ้ เก่งเลย
ไปขึ้นนอน
ขุดต่อพี่น้อง
อ้าว บอกเอาเลย ไปไล่อยู่ตัว
พอดินเหนียวเลย เดี๋ยวกลับมาเบิ่งเอาว่าสาวเข่งสิได้จักคุมพี่น้องสิแล้วขุดแล้วอยู่บ่มื้อนี้เนาะ มาขุดต่อพี่น้อง ถ้าก็ได้คุมเดียวก็หอบไป จักหน่อยเที่ยงก็แดดแก่แล้วพี่น้อง ตอนนี้ยังอันนั้นได้อยู่เนาะ แต่มันก็สิอุ่นไปอีกเพราะว่าอากาศหนาวพี่น้อง
หกเหรอ
เล่นมันก็มันสึกอยู่พี่น้อง นี่บอลนี่นะคะ แล้วคุมซองเลยพี่น้องเขาก็สิมาต่อคุมที่สามเนาะตอนนี้ ไป เขาก็สิมาขุดคุมต่อเนาะพี่น้อง คุมที่สามเด้อบัดนี้ ยามันบ่สึกพี่น้อง เสียมเขาหมากน้อยโพดพี่น้องมันก็เลยเอาขี้ดินขึ้นมายากเนาะ เจ็บมือแหละพี่น้อง ดินมันแข็งเนาะอยู่หลุมยับไปทางหลุมดินเหนียวพี่น้อง แล้วคุมที่สามแล้วเนาะพี่น้องเขาก็จะมาต่อคุมที่สี่เนาะ สิขุดอยู่บนนี่แหละพี่น้อง
เอาเลยมาตัดเอาขุดคุม
มีหักไม้พี่น้อง ยับออกไปทางหลุมหาดินแข็งแข็งพี่น้อง ได้สี่คุมแล้วพี่น้องเก่งอยู่ว่ะ เลิกอยู่ได้เสาเข่งขุดก็ เมื่อย มันดินแข็งพี่น้องมันก็เลยเมื่อยมันเจ็บมือเนาะ ดูลมก็ได้ พี่น้องดินเป็นก้อนเลยสิเนาะนี่มันแข็งพี่น้องแข็ง ถูก แข็งแห้งเลย ก็แข่งกันแล้วแล้วพี่น้องคุมที่สี่ เขาก็จะมาต่อกันคุมที่ห้าเลยเนาะ เดี๋ยวแดดแก่จังนั้นเขาจะขุดก็ได้พี่น้อง เสาเข่งก็ขุดได้สี่คุมแล้วเนาะพี่น้อง เหือเริ่มออกแล้วเนาะนี่เสาเข่งก็ขุดเลิกเติมแล้วพี่น้อง ล้มล้มเนาะ นี่จะเป็นทางหลวงเนาะ เสาเข่งก็สิขุดมาจนฮอดนี่แล้วก็สิยาเนาะพี่น้องเพราะว่า ทางนั้นยามันขุดบ่ได้เนาะ เขาก็สิมาขุดได้ประมาณคุมหนึ่งหรือสองคุมนี่เนาะพี่น้อง มาขุดคุมที่หากันเลยเนาะพ่อแม่พี่น้อง หักไม้ ผ้าหักไม้พี่น้อง หักไม้มันวะ ยับมาอีกเนาะ มันห่างกับอะไรจังแซมเอาพี่น้อง จักห่างอย่างอันนี้ ผ้าหักไม้พี่น้องเอ้ย นี่ อ้าว นี่ หักยังเด้อันนี้ ก็พี่น้อง หักไม้ แข็งแห้งอะไร มันเป็นหักเป็นไม้ที่มันพังไว้หลายปีพี่น้องเอ้ย ดินตัวนี้ขาวนะพี่น้อง ป๊าด ดินทางนี้แฮงแข็งพี่น้อง แข็งแฮงอีหลีหลอผู้ ขุดจนบ่ลง ป๊าดโธ่
ถึงได้
ฮะ ป๊าด พี่น้องค่ะ แข็งอีหลีนี่ค่ะ ขุมตัวนี้คือสิขุดบ่ได้เลิกพี่น้อง เพราะมันแข็งแฮงอีหลี แข็งอีหลีพี่น้อง สู้บ่ไหวแล้วบัดนี้ นี่สาวเข่งก็สิได้หย่าขุดแล้วเนาะพี่น้อง ขุดมาบ่ได้แล้วพี่น้อง อันนี้มันก็สิเป็นกอบงเนาะ มีแต่ฮากมันพี่น้อง ขุมที่สาวเข่งขุดกะ ดินแข็งอีหลีหลอพี่น้อง ตัวนี้เอาลงบ่ได้แล้วเนาะ สาวเข่งได้ห้าขุมพี่น้อง ยายเพิ่นมานั่งในนี้ ป๊าด น้ำมักจับสิเฮ็ดฮั้วก็ได้พี่น้อง หลายฟ้าหลายปีแล้วเนาะพี่น้อง แต่ดนแล้วมันเข้าขี้เมี่ยงเบิดเลย นี่ได้ห้าขุมพี่น้อง กะเศร้าโอกๆ พี่น้องเอ้ย ดินมันแข็งเนาะ มันขุดบ่ได้ ขุดยากยากพี่น้อง ตอนนี้เนาะพ่อแม่พี่น้อง สาวเข่งก็ได้หย่าขุดแล้วเนาะ เพราะว่ามันขุดต่อบ่ได้เนาะพี่น้อง มันคาอันเหง้ากอบงเลยพี่น้อง แบบว่าฮากมันก็หลายเนาะ แล้วก็มันแบบว่ามันออกมาจากฮั้วเฮานะพี่น้อง มันขุดบ่ได้เนาะ แต่ก็สิพยายามขุดหั้นแหละพี่น้อง แต่ว่ามื้อนี้สาวเข่งก็สิหย่าขุดซะก่อนเนาะ สาวเข่งขุดได้ห้าขุมพี่น้อง ห้าขุมก็เมื่อยหลายๆ พี่น้อง เพราะว่าลงไปทางพื้นมันนั่นดินแข็งแบบแข็งโคตรแข็งเลยพี่น้อง ซักเสียมลงไปนั่นจนดอนขึ้นมาเนาะ มันแข็งแฮงอีหลีหลอพี่น้อง ก็โอเคเด้อพ่อแม่พี่น้อง สำหรับคลิปนี้สาวเข่งก็สิขอจบคลิปไว้เพียงส่ำนี้เนาะ ฝากพ่อแม่พี่น้องกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจให้สาวเข่งเฮ็ดคลิปหน้าต่อไปแหน่เด้อ และที่สำคัญเนาะ ก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อสิบ่พลาดคลิปใหม่ๆ จากช่องเข่งล้าสาวลาวเด้อพ่อแม่พี่น้อง สบายดี